หักตรงที่กดพอดีเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Daddy's Tips ครับผมวันนี้เราก็จะพูดถึง วันนี้เราก็จะพูดถึงวิธีการซ่อมร่มกันผมก็มีร่มอยู่อันนึงซึ่งมันหักตรงที่กดพอดีเลยนะครับปกติก็ซื้อใหม่ครับอย่างเดียวเรามาดูว่าเราจะใช้แปรงสีฟันเนี่ยในการซ่อมร่มยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับนี่มันหักตรงนี้เลยนะครับผมตรงคันกดนะครับให้เราเอาออกมาก่อน ที่เราเลือกใช้แปรงสีฟันเพราะว่าด้ามของมันจะค่อนข้างแข็งแรงมากนะครับเราจะใช้ตัวเนี้ยในการเสริมความแข็งแรงของตัวด้ามร่มนะครับเราจะทำการเหลาด้ามแปรงสีฟันให้เข้าไปพอดีกับด้ามร่มได้นะครับ ก็จะได้เหลือด้ามขนาดนี้มันจะสามารถที่จะเสียบเข้าไปในนี้ได้ เราต้องทำการผ่าเพื่อที่เราสามารถที่จะใส่ตัวกลไกตรงนี้เข้าไปได้ ตรงส่วนด้านนอกนะครับผมก็จะเอาแผ่นอลูมิเนียมที่ปกติใช้ล็อกท่อน้ำนั่นแหละครับแล้วก็ตะเกียบอันหนึ่งผมก็จะตัดเอาความยาวให้มันเข้ากับตรงจุดหัก เราเอาแผ่นอลูมิเนียมใช้คีมล็อกจับนะครับแล้วก็ค่อยๆใช้คีมงอมัน พองอได้ที่เราก็เอามาครอบกับตะเกียบแล้วเราก็ใช้คีมบีบมันอีกทีหนึ่ง เราก็จะได้อลูมิเนียมงอๆประมาณนี้นะครับผมเป็นร่องเราตัดมาสองอันแล้วก็จะประกบข้างบนอันนึงข้างล่างอันนึงตอนติดกาวนะครับเราก็จะใช้สำลี แล้วก็เอากรอบอลูมิเนียมของเราขึ้นมานะครับแล้วก็สอดสำลีลงไปตรงกลางแต่ก่อนที่เราจะติดกาวเราควรจะใช้ตะไบทำการตะไบตรงส่วนที่เราจะติดกาวให้มันขรุขระนิดนึงกาวมันก็จะได้ติดดีกว่านะครับ เราก็จะใช้กาวร้อนอย่างนี้นะครับก็ติดลงไปในแผ่นอลูมิเนียม แล้วก็เอาสำลีนะครับแปะลงไปเรียบร้อยเราก็เอากาวร้อนนะครับหยอดใส่ตรงสำลีตัวนี้เอาให้ชุ่มเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาแปะลงไป แล้วก็รอให้มันแห้งนะครับผมสำหรับอีกข้างหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ตรงส่วนที่มันเกินมาเราก็ใช้ตะไบในการแต่ง หลังจากขัดออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมมันก็จะเรียบอย่างนี้แล้วก็กลไกการกดเนี่ยก็ทำงานได้เหมือนเดิมแล้วก็ขัดจนเราสามารถที่จะให้กลไกเนี่ยมันสามารถล็อกร่มได้ตอนนี้เราก็ซ่อมร่มเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็เอาหุบเข้ามาได้เหมือนเดิมแล้วก็ เวลากางก็กางได้เหมือนเดิมเลยนะครับผมใครชอบเทคนิคนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆท่านดูด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Daddy Tip นะครับผมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมและผมอัพคลิปใหม่ๆดีๆเนี่ยเพื่อนๆรู้ก่อนคนแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับคลิปดีๆกับ Daddy Tip ครับสวัสดีครับ